ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้นะครับก็จะพามา ดู ข้าวที่นานะครับ ก็ กำลังจะ ก้มแล้วนะครับ ข้าว ก็เริ่มออกรวงกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าอันนี้แปลงของของ ของผมเองนะครับ ที่ใช้ สารปรับปรุงดินเนาะ ที่เป็นแร่ภูเขาไฟ นะครับ เป็นอินทรีย์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็จะมีหญ้ามั่งนะครับ เพราะว่า ฝั่งนู้นนะหญ้าจะเยอะ แต่ดูน้ำหนักข้าวนะก็ถือว่าโอเคนะครับ นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็ครับธรรมชาตินะครับร่มรื่นดี นะครับนี่ความสุขเล็กๆนะครับ ของชาวนาวันหยุดนะครับ เห็นไหมมีเสียงธรรมชาติ เสียงกบเสียงเขียดนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีปลาช่อนด้วยนะครับข้างใน นะครับ โอเคครับก็ยังไงก็ ท่านใดที่สนใจนะครับที่ จะมาเป็น อยากทดลองใช้นะครับ เป็นสารปรับปรุงดินนะครับเป็นอินทรีย์ นะครับก็ทักเข้ามานะครับคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้หรือว่าอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับ หรือว่าติดต่อเข้ามาที่ เบอร์ผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง หก สี่ หก สี่ ศูนย์ หกนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากจะทำการตลาดนะครับ เรื่องตัวนี้นะครับก็ ให้อยากจะให้ทดลองใช้ดูก่อนนะครับ กับพืชนะครับแต่ละชนิด นะครับลองดูก่อนนะครับถ้าว่ามั่นใจแล้วนะครับค่อย ไปลุยทั้งแปลงนะครับ ครับก็ยังไงก็ทักมาครับ มาลดต้นทุนนะครับมาทำเกษตรอินทรีย์ด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นกข 85นะครับ แต่ลมแรงนิดนึงธรรมดานะ นี่จะประมาณนี้ ก็ของเราก็จะใช้ นี่นะครับก็คือ ร่วมกับปุ๋ยนะครับ นะครับปุ๋ยหนึ่งกระสอบนะครับ ห้าสิบโลนะครับกับ ซูเปอร์ เค ซี เอ็ม นะครับหรือว่าสารปรับปรุงดินของเราเนี่ยสองกระสอบนะครับ โดยธรรมดาก็คืออย่างปุ๋ย โดยทั่วไปเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยก็จะใช้แค่ครึ่งกระสอบนะครับ ถ้าครึ่งกระสอบของเราก็ใช้แค่ ลูกเดียวนะครับ ลูกเดียวก็ห้ากิโลนะครับ ก็ประหยัดนะครับ นะครับส่วนเรื่อง ราคาอะไรพวกนี้ก็ ก็ทักกันมานะครับ นี่ครับก็มา ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับ ชาวนานะครับเกษตรกร นะครับที่ทำนาแล้วก็อยากลดต้นทุนแล้วก็ ใช้แบบของอินทรีย์นะครับไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ครับดูใกล้ๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ เริ่มก้มแล้วนะครับ เห็นไหม แต่บางอันก็เกสรก็ยังไม่ แต่ถ้าใครจะเพิ่มน้ำหนักนะครับให้เขาสลัดเกสรก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาไล่ก้มเอา นะครับ นะครับลดต้นทุนได้เยอะเลย แล้วก็เพิ่มผลผลิต นี่เป็นกข แปดห้าเนาะ ดูภาพกว้างนะ นี่ครับ เสียงธรรมชาตินะ เสียงกบเสียงเขียดร้อง นะครับ